สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่โอ๊ตอยากจะบอกความฝันเล็กๆนะครับ ที่โอ๊ตได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ โอ๊ตมีความฝันถึงองค์ปู่พญานาคนะครับ ซึ่งโอ๊ตเคยบูชานะครับ แล้วก็สักการะองค์ปู่ที่เป็นพญานาคองค์สีขาวจากจังหวัดสกลนครมาจากน้องนักศึกษาปีที่สี่นะครับ ของมหาวิทยาลัยนะครับ ราชภัฏจังหวัดสกลนครนะครับ ไปเจอกันที่อาเขตเชียงใหม่โดยบังเอิญนะครับ น้องเขาก็ดูดวงให้นะครับ ก็แม่นประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็น้องเขามาถ่ายทำนะครับทำภาพปฏิทินขององค์ปู่ที่เขาปั้นทั้งหมดนะครับ ในเดือนหนึ่งนะครับ เขาทำสิบสองเดือน สิบสององค์นะครับ แล้วก็ไปถ่ายทำทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า แล้วก็โอ๊ตก็รู้สึกว่าถูกชะตานะครับ แล้วก็ไม่เคยนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าในส่วนขององค์ปู่นะครับ ในรูปแบบของเทวรูปนะครับ ไม่เคยมีมาก่อน ก็เลยจองแล้วก็สั่งให้น้องเขาทำ หลังจากนั้นนะครับ เวลาประมาณสองเดือน โอ๊ตก็หลังจากที่จองนะครับ ก็ลงไปนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ไปรอรับองค์ปู่นะครับ ที่จังหวัดสกลนครกลับมานี่คือป่วยเลยนะครับ เพราะว่าเดินทางไกลมากนะครับ ใช้เวลาหลายๆชั่วโมงนะครับ ทีนี้นะครับมาโยงใยถึงความฝันของโอ๊ตนะครับ ก็คือว่านะครับ ปกติแล้วนะครับ โอ๊ตก็อ่าเวลาเดินทางไปที่ไหนนะครับ โอ๊ตก็จะชอบส่องมองบนท้องฟ้าด้วยนะครับ อ่า โอ๊ตก็มีความฝันว่าองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ที่เป็นเหมือนกับอยู่บนท้องฟ้านะครับ เป็นเหมือนเมฆนะครับ ลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ มันมหัศจรรย์นะครับ มันเหมือนรู้สึกเหมือนจริงนะครับ แล้วก็โอ๊ตก็ชอบนะครับ ในสิ่งลี้ลับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็เลยฝันนะครับ ซึ่งนะครับ องค์ปู่ที่อยู่ในแอ่งน้ำบ่อน้ำตรงนี้นะครับ โอ๊ตก็มีทีหลังจากองค์ปู่นั้นนะครับ แต่ก็มีชำรุดบ้างนะครับ มีส่วนที่ชำรุดแล้วก็สีสันนะครับ ก็จางหายไปตัวนี้นะครับ โอ๊ตก็มีญาตินะครับที่เขาทักบอกว่าให้มีองค์ปู่อยู่ที่หน้าบ้านในแอ่งน้ำนะครับ ที่อาจจะเป็นในรูปทรงของ นะครับ ที่สามารถเอาบัวมาเลี้ยงได้ แล้วก็จะมีปลาเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วโอ๊ตก็มีความฝันว่านะครับ มีดอกบัวนะครับ ท่านอยู่บนท้องฟ้านะครับ แล้วก็มีดอกบัวสวยงามนะครับ ที่ลอยขึ้นไปเป็นดอกบัวยักษ์สีชมพูนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่านะครับ อยากจะ ทาสีให้องค์ปู่ในน้ำนี้ใหม่นะครับ เป็นสีใหม่ แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ อย่างที่ในฝันโอ๊ตที่ล่องลอยอยู่บนอากาศนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอให้ นะครับ ท่านผู้ชม พี พี เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โอ๊ตก็เลยนะครับ จะ เพ้นสีนะครับ ก็นำไป นำองค์นี้นะครับไปตากแห้ง แห้งให้แห้งก่อนนะครับ เพราะว่าด้านล่างก็จะเปียก นะครับ แล้วก็จะ ขัดเอาตัวของตะไคร่น้ำออกจาก ฐานนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ องค์ปู่องค์นี้สามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะครับ โดยการต่อไฟแล้วก็มอนิเตอร์แบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พังแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องตัดสายไฟออกแล้วก็ทาเป็นสีขาวนะครับ สีขาวล้วนเลยนะครับ อ่า ซึ่งโอ๊ตก็ นะครับ ในส่วนของที่สะสมไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรและต้นไม้ก็จะใช้กระถางสีขาวโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety